สุ่มไอดีหมวก F ราคา 9 บาท ดูซิจะได้ไหม มาดูกัน โอ้โห ได้เกลือนะครับผม 5 ครั้งนะครับ โอ้โห เกลืออีกแล้วนะ 10 ครั้งเลยละกัน เฮ้ย ได้แล้วทุกคน เข้าเกมมาแล้วมีหมวก F จริง ๆ ด้วย ใครดวงดีแต่งบน้อย ลองมาจัดได้เลย เว็บแจก ID ทุกวัน และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ UID ด้วยนะ มีรหัส freefire ขายด้วย ราคาถูกมาก และเพจร้านมีโค้ดแจกสุ่มรหัสฟรีด้วย กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม MEJACK นะฮะก็โอเคนะผมก็กลับมาอยู่ในเกม freefire นะครับผมซึ่งเกม freefire เนี่ยผมก็ไม่ได้ลงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะผมว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ติดฝึกงานติดฝึกทำงานอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมนักล่าสายฟ้านะครับผมใส่ทั้งชายและผู้หญิงนะครับผมเป็นชุดแบบเหมือน assassin นะครับเอ้ย โคตรเท่นะผมมาตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 29 มิถุนายนนะผมน่าจะ1อาทิตย์นะครับผมกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรม8ครั้งนะครับผมหรืออะไรก็นั่นแหละ ตัวใน8ครั้งนะผมออกได้2ชิ้นนะครับ ของนะผมก็จะมีตามนี้นะเป็นชุดที่ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เอาพาเสื้อประมาณนี้กางเกงรองเท้าแว่นตา ก็ฮูดนะผมเอ้ยฮูดที่ผมสีขาวนี่สวยนะ นะ แล้วก็แบบมีพวก skin ปืนต่างๆนานานะผมแล้วก็เคียวนะ เคียวอันนี้เคียวสวยนะแต่โคตรเท่นะเอ้ย แล้วก็มีอุ้ยโคตรเท่นะผมจัดไปนะผมได้ตัวมันด้วยแล้วก็ปืนกากากากนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะเอาออกของพวกที่มีแล้วนะมีอันนี้แล้วแล้วก็ อะไรอีกอะ อันนี้ยังไม่มีแต่ว่าอันนี้มีละ โอเคเอาออกไว้2อย่างเรียบร้อยนะผมก็นะครับผมก็เริ่มสูงตั้งแต่9เพชร19เพชร49 99 199 349 499แล้วก็699เพชรนะผมหมดไปหลายพันเนาะโอเคพูดถึงว่าความคุ้มของชุดนี้เนี่ย ถามว่าน่าซื้อน่าใช้ไหมก็ผมมองว่าแล้วแต่คนนะครับผมเพราะว่า บางคนเนี่ยก็ชอบแบบแนวแบบ assassin นะครับผมนี่แหละแบบ assassin ทะเลทรายมีเอฟเฟกต์ทรายด้วยนี่ เป็นแบบ assassin แบบโลกปัจจุบันอะแบบแรปเปอร์อะไรเงี้ยโคตรเฟี้ยวอะใครได้มาเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะดีนะผมผ้าเสื้อก็ธรรมดานะผมกางเกงธรรมดาเนาะ แว่นตาสวยนะแว่นตาสวยใส่ได้ทุกอย่างนะแล้วก็ อะไรนะ hood นะผม ยิงชุดเนี้ยมันต้องใส่เป็นเซตนะผมแต่ว่า คนไทยเราอะไม่ได้แน่นไม่ได้แบบชอบชุดที่มันเวอร์เกินนะผม นะแล้วก็เดี๋ยวรีวิวอันอื่นด้วย เนี่ยไอตัวอันนี้ก็มาเมื่อวานใช่ไหมน่าจะมาเมื่อวานนะผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะผมก็ ชุดมันก็เป็นประมาณนี้เป็นชุดแบบคอลเลกชันนะผมนี่เสื้อผ้าเสื้อนะผมก็เป็นประมาณนี้นะผมแล้วก็กางเกง รองเท้านะผมแล้วก็ที่ปิดตานะผมเหมือนเขาเรียกไงเหมือนแบบปิดตาแบบไอ้นี่เลยของ assassin นะ อันนี้ถือว่าเฟี้ยวนะผมถ้าได้ไปเนอะได้ใช้แน่นอนนะแล้วก็ หมวกหรือหัวมันแบบหัวแบบ มีผ้าอะไรด้วยนะ โอ้ไป2ชิ้นนะผมก็ มีประมาณนี้เลยครับก็เหมือนกันนะผมแล้วก็ เขาเรียกไงอะเนี่ยก็ตามนี้เลยนั่นเองก็ของผู้หญิงเพิ่งออกไปเนาะล่าสุดโอเค ก็ใครหมดเท่าไหร่นะผมก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ว่าใครพี่ครับผมดวงดีผม9เพชรผมได้อะไรก็ยินดีด้วยนะผมส่วนใครที่เหมาตู้ก็มาบอกกันด้วยนะ โอเคนะผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ผมมีแจ็คนะผมก็ไปแล้วครับผมอย่าลืมนะผมเว็บนุกเกอร์โซนนะผม มี ระบบขาย เพชรแบบ UID นะผมแล้วก็มีแบบสุ่ม ID นะครับผมจัดไปนะผมไปแล้วครับ